ก็สวัสดีนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ครูแหม่มจะมาพาดูโจทย์ฟิสิกส์ข้อนี้นะคะ ดาวเคราะห์ดวงหนึ่งมีมวลเป็นสองเท่าของโลก ก็คือ m ดาวเนี่ยมีค่าเท่ากับสองเท่าของ m โลก แต่มีรัศมีเป็นครึ่งหนึ่งของโลก อ่ะ r ดาวเป็นครึ่งหนึ่งของ r โลก ถ้าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงที่ผิวดาวนั้นเป็นกี่เท่าของโลก อ่ะ G ผิวดาวเป็นกี่เท่าของ G ผิวโลก ซึ่งต่อไปครูแหม่มจะแทนเป็น G ดาวหารด้วย G โลกนะคะ อ่ะ ทีนี้จากแรงดึงดูดระหว่างมวล เอ่อ G M M ส่วนด้วย R ยกกำลังสอง อ่ะ ตรงนี้ครูแหม่มขอแทนเป็น M ใหญ่แล้วกันนะคะ จริงๆก็แทนอะไรก็ได้ ฝั่งนี้ก็เป็นกฎข้อสองของนิวตันนะคะ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ โดยที่ความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ย ก็คือค่า G ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็น เอ็ม จี งั้นตรงนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็น เอ็ม จี จากนั้นนำ M เล็กหารตลอดนะคะทุกคน เราก็จะได้เป็น เอ่อ G M ใหญ่ ส่วนด้วย R ยกกำลังสอง เท่ากับ G แสดงว่าอะไร แสดงว่า G เล็กเนี่ย แปรผันตรงกับ M หารด้วย R ยกกำลังสอง งั้นถ้าเราสนใจ G ดาวหารด้วย G โลก ก็ต้องเท่ากับ M ดาวหารด้วย M โลก แล้วก็ไปคูณด้วย R มันผกผัน งั้น R โลกจะไปอยู่ข้างบน แล้วก็ R ดาวจะไปอยู่ข้างล่าง อย่าลืมยกกำลังสอง ทีนี้ตรงเนี้ยมันเป็น R ดาวเท่ากับหนึ่งส่วนสอง R โลก ครูแหม่มจัดรูปใหม่นะคะ กลายเป็น R ดาวส่วนด้วย R โลก ก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง แต่เราจะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นกลับกัน ใช่ไหม กลับกันก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นสองส่วนหนึ่ง แล้วก็ยกกำลังสอง ทีนี้ M ดาวส่วน M โลกคือตรงนี้ เราก็เอา M โลกหารตลอด ขวามือก็จะกลายเป็นสอง แล้วก็สองมาแทนค่าตรงนี้ จากนั้นก็จะได้สองคูณสองหารด้วยหนึ่งได้สอง สองยกกำลังสองก็เป็นสี่ ดังนั้น G ดาว แล้วก็แทน G โลกด้วย G ฉะนั้นข้อนี้ G ดาวเคราะห์ตรงนี้ก็เลยมีค่าเป็นแปดเท่าของ G โลกนั่นเอง ประมาณนี้นะคะทุกคน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ สวัสดี